คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางจากอาจารย์เจริญศิลป์นะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะ เลขวิ่งของอาจารย์เจริญศิลป์นะคะถ้าท่านผู้ชมติดตามอยู่เนาะค่ะก็จะเข้าทุกงวดนะคะก็จะบ่หลุดเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะกะมาไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าอาจารย์เจริญศิลป์เพิ่นจะให้ตัวเลขตัวใดนะคะ
โอ้
ฮัลโหลครับเป็นยังไงเดี๋ยวนี้อาจารย์คือเป็นกลึกกลักอยู่สะดอก
สวัสดีค่ะ
โอ้มันกด มันกดเอ่อผิดแม่อาจารย์มันบอกกดแต่ผมเนาะผมก็บ่ถนัดปานใดว่า
ครับ
กดแล้วเกียร์ก็ลูดไปชั่ว
<laughs> อันมือเคลื่อนนี่โทรไปหากะว่ารุ่นเลขเล่าหมานบ่ล่ะครับมือเคลื่อนนี่
โอ้เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่เขา
แน
แม่น
เลขวิ่งกับ่เลขวิ่งเลขวิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
ประกบให้กระเทือความหาเข้ามาขึ้น
ครับโอ้ เอาอาจารย์ผมขออนุญาตไปอาบน้ำให้คุยกับรามานี่กับมนทการนะครับเด้อ
ครับครับครับ
ครับต่อเลยครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับครับเขาเลี้ยงไปเนี่ย
จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
เขาเลี้ยงไปเนาะสวัสดีครับ
จ้าเตรียมแล้วพ่อเตรียมกระดาษสมุดปากกาแล้วจ้า
เออเอา เออก่อนนี้ก็ขอโทษอีกที่หลายๆด้วยมันไปเป็นหลักเสียหลักเสีย
<laughs>
กะมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะพ่อ มันก็มีข่าวไม่รู้เป็นเรื่องปกติ
เออเออขอโทษขออภัยหลายๆเออแต่ไม่รอคาเข้ากัน
จ้า
ที่เก้านี่สนุกเอาเงินยังมาอยู่พี่ก็เลย
ค่ะ
อืม
เออแต่นั่นละท่านนี่ละบ่เว้าหลายดอกเดี๋ยวเอฟซีปฏิว่าเว้าหลาย
ได้ล่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ้งสถิติเก่าพ่อก่อน
เออเอาเบิ่ง
อยู่ใส่ล่ะฮะ ได้เอามาบ่ล่ะ
บ่แม่นบ่เอามาบ่
จังหวะ บ่เห็น
ค่ะงวดนี้พ่อก็ได้แล้วแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดแต่เพื่อเลขออกคนละเว้าเรื่องเลขกัน
ค่ะ ออกปุ๊บก็ได้ปั๊บโลดเนาะพ่อเนาะ
เออเออเออออกปุ๊บก็เฮ็ดปั๊บลูก
ค่ะ เอาเตรียมพร้อมแล้วพ่อ
เอาสูงต่ำก็หกกับเจ็ดเด้องวดนี้เด้อ
สูงต่ำสูงต่ำบน สูงต่ำนี่ก็คือบนล่างเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
วิ่งแม่นบ่นี่จ้าพ่อ
เออวิ่งวิ่งหกวิ่งเจ็ดละพวก
ค่ะ
มักวิ่งมักแม่ก็ได้
มัก เรียกขยัน
อืมเลขขยันแล้วหกกับเจ็ดละงวดนี้
ค่ะ วิ่งบนล่าง หกกับเจ็ด
เอาประกบเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ ตัวประกบ
เออสี่หกสี่เจ็ด
ตัวประกบ
สี่หกกับสี่เจ็ดแม่นว่าค่ะพ่อ
ครับแล้วก็เก้าเจอเก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าหก เก้าเจ็ด
เน้นครับ
อืม แม่นหยังบาดนี่พ่อ
สี่หกกับเก้าหกอะไรเน้นเน้น
สี่หกกับเก้าหกตัวเน้น
อ๋อ ตัวเน้นสี่หกเก้าหก จ้า
ตลาก็ จังที่ลาอจะเลื่อนสิเลย เอฟซีก็ได้งวดได้ก็หกกับเจ็ดละเอออยากให้เน้นใส่หกอยู่ดอกงวดนี่
ค่ะหกมาแห้งบอกบอกพ่อ
เออเออเออบักหกมักหกว่าหันกับมักเก้า แต่ว่าสายวิ่งสายโลดว่าผิดพลาดดอกเพราะว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างโยพวกเออพักนี้
ค่ะ พ่อกลับเลขบ่จ้าพ่อ
แล้วแต่ เอฟ ซี ที่ พิจารณาเอาเด้อมองหันเด้อ
ค่ะ บทล่างได้เนอจ้านี่สี่หกสี่เจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดนี่
เออเออสูงต่ำก็เก่าละสูงต่ำก็เก่านั่นละ
ค่ะ สูงต่ำ
แต่ว่าตามหลักแล้วเลขพ่อนี่หกกับเจ็ดนี่จะเป็นหลักหน่วยแม่นบ่ค่ะ
แมนแมนแมน
แต่ว่ากับเพื่อความชัวร์ก็คือกลับไว้น้ำเนาะค่ะ
เออให้
ทั้งหลักสิบหลักหน่วย
เออเอฟซีเอฟซี มากลับก็ให้เพิ่นได้พิจารณาเอา
ค่ะ
แต่ว่าอยากให้เน้นใช้หกยดออกไปนี่ตัวดีก็เลย
ค่ะ เอาพี่น้องฟังดีๆเด้อค่ะ
เน้นสุดๆหก
พอเรามักหกตัวเน้นตัวเด่นตัวนักกะหกมาแห้ง เอาพ่อผู้ใดมีตัวใดก็มา
เออ เอฟ ซี มักมีตัวใดในใจก็
จ้า ในใจ
จับใจโลดคือเก่านั่นละ
ค่ะ หกเจ็ดนี่บ่มาน้ำกันบ่พ่อ
บ่แน่ดิบ่แน่ดิ
ค่ะ
เอออันนี้ก็บ่แน่แล้วแต่ เอฟ ซี ที่มักดอกกันมักเจ็ดก็อาจจะมานํกันบ่ก็เป็นได้งวดดิ
ค่ะ แล้วแต่สิพิจารณาเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เอา พ่อมีสามตัวบ่จ้า
ฮะ
พ่อมีเลขสามตัวบ่
บ่มีดอกบ่มีบ่มี
เอามีเท่านี้
เออมีตอนนี้ละสี่คู่ตอนนี้ละให้หลายไปหลายก็สิว่าเลขหลาย
ของ
แต่
อืม
พ่อเราจะเป็นเลขสองโตว
ว่าให้ เอฟซีหาจับให้เอา
ค่ะเอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็แห้งง่ายขึ้น ทุนหน่อยงบหน่อยก็
เออง่ายอยู่ดอก
ค่ะ
นี่ตัวใดก็ในใจก็ของ เอฟ ซี ก็ จับใจรถหกกับเจ็ดละงวด
ค่ะหกกับเจ็ด
แต่ว่าเน้นไปทางหกเนาะค่ะพ่อ
เออเออเน้นเน้นนะหกกันละ
เน้นเน้นหกเอาพี่น้อง เอฟ ซี มีตัวใดรักใดใดมาในใจ มักก็มาเอาหกพ่อใส่ก็ได้เด้อค่ะ ส่วนตัวเด่นตัวเน้นคุณพ่อเพิ่นก็เด่นให้มาแล้วนะคะ สี่หกตัวเด่นกับเก้าหก ส่วนสี่เกตกับเก้าเกตนี่เป็นตัวร่องเนาะพ่อ
แม่น แม่นแม่น
ตัวร่องตัวกัน
เออจังซั่นล่ะสุดท้ายใจสุดกาเอ่อ ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อมันบ่บ่เข้าเลขว่ากัน
ค่ะ บ่เป็นหยังดอกพ่อ มีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดา
เอองวดนี้ก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี โชคดีสู้คนนั่นละมีเงินทองใช้ สุดท้ายท้ายสุดก็เด้อ
ค่ะ พ่องวดนี้พ่อมั่นใจซ้ำใดจ้า
มันใจอยู่ครับมันใจคักอยู่เลขงวดนี้ก็เด้อ
ค่ะงวดนี้พ่อมั่นใจบ่ให้เปอร์เซ็นต์บ่พ่อ
เออ
บ่ให้เปอร์เซ็นต์บ่
ว่าก็ลอยขึ้นพุ่นแล้วเนาะ
<laughs> ลอยขึ้นลอยเกินเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
ว่าได้ที่ได้หาสิบ
โอ้ ซีซ่าห้าสิบบ่เอาเอาร้อยเกินเลย
เออเออเอาเกินร้อยเลย
<laughs> นี่ล่ะตัวพ่อมั่นใจที่สุดกับสิมีนี่ล่ะ
เออมันใจมันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นพุ่นละ
ค่ะ ตัวขีดเส้นใต้ไว้สีแดงๆนี่เด้อพี่น้องเด้อสี่หกกับเก้าหกท่อนี่สี่
เออก็
คู่สี่หาง
ลักร้อยคันเล็กที่อยากใจก็เอาหาครับสองอันใจ
หลักร้อยห้ากับสองติค่ะพ่อ
เออแม่น
หลักร้อยห้ากับสอง
เอา เพิ่มเติมหลักร้อยใส่ กะห้าสี่หก
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหกสองสี่หกสองเก้าหกเนาะพ่อเนาะสามตัวเอา
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
หลักร้อย
เอา
เดินกันได้ช่องเด้อให้อยู่ดีสำบายเด้อเอฟซีก็เลย
ห้ากับ
ค่ะ
ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
ให้โชคโชคมันมาทุกผู้ทุกคนนั่นละ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆจ้าที่มาแบ่งปันแนวทางกับพี่น้องเอฟซี
ครับครับครับ
งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ค่ะพ่อ
เออเที่ยงเรียกเล่ามัดตำตมเล่าเมื่อเอื้อนนี่ก็เจ็ดกับแปดเด้อเมื่อเอื้อน
โอ
บ่เอิญผู้ใดอยากตำลาวเจ็ดกับแปดนั่นบ่ค่ะพ่อ
้
เออหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยพร้อม
ค่ะ หลักหน่วยเจ็ดกับแปดพ่อฝากมาไผมักตำลาวว่าซั่นค่ะ
เออมือนี่ละมือนี่ละมัก
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งมักเล่นเลยจัดเลย
ถ่ายคลิปพ่อฝากมา ไปเที่ยวลาวผู้ใดมักไปเที่ยวลาวไปกินตำบักหุ่งอยู่ลาวบ่พ่อ
ครับครับ
ค่ะเอาพี่น้อง เอฟ ซีผู้มัก
อืมเชิญท่านละเด้อซองเด้ออยู่ดีสำบายคือถือหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อ
จ้า จ้าสา
จ้า สาธุ
ครับ
ธุ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากอาจารย์เจริญศิลป์นะคะเพิ่งกาให้วิ่งบนล่างนะคะ แต่เลขเล่านะคะ ปกติจะเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะหกกับเจ็ดนะคะ จับคู่ก็คือตัวประกบจับคู่นะคะ เพิ่งก็จับคู่ให้มีสี่คู่สี่หางเนาะค่ะสี่หก สี่เจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ และทิ้งพ่อกระทิ้งท้ายเนาะค่ะหลักร้อยห้ากับสองนะคะท่านผู้ชมก็จับใส่เนาะค่ะกับ แอดไม่ได้เขียนให้นะคะ กับท่านผู้ชมกับพิจารณาเองเนาะค่ะห้าสี่หกสองสี่หก ห้าเก้าหกสองเก้าหกนะคะ นี่เนาะค่ะกับเป็นตัวเลขแนวทางจากอาจารย์เจริญศิลป์นะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนาะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ